กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง spiritual awakening นะคะ หรือว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในแบบของเราเอง ซึ่งหลายช่องอ่ะเขาก็จะแบบบอกว่าเออการตื่นรู้อะมันสวยงามอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นใช่ไหม แต่ทำไมสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะมันเป็นอะไรที่แบบ โคตร dark โคตรเจ็บ แล้วก็โคตรงง แล้วก็ คือไม่รู้อะไรอะคือแบบ คือเอาง่ายๆว่าสมองเราอะทุกคนแปลไม่ออกด้วยซ้ำคือแบบ สมองไม่สามารถประมวลผลได้ว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันคืออะไร แต่ เรื่องหนึ่งที่เรารู้ตอนแรกอะที่เราเริ่มเป็นมากๆนะคะ ก็คือแบบ คือหนักหัวมากแล้วก็รู้สึกแบบ อะไรไม่รู้อะเพลียๆทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรนะแบบ ไม่ได้แบบอะไรเลยแต่รู้สึกแบบเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึก กลัวรู้สึกไม่มีแรงไม่มี แบบทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ก็เลยไปหาหมอ ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าสุขภาพดีทุกอย่าง ตรวจทุกอย่างสุขภาพดีมากค่ะหนู หนูก็งงว่าเอ้ย จริงเหรอเป็นอย่างนี้ได้เหรอ หมอก็บอกว่าเออจะเอาไหมยาโรคซึมเศร้า ตอนนั้นก็บอกไม่เอาค่ะ โอเคกลับมาใช่ไหมคะ ก็ คือตื่นรู้อะทุกคนมันเหมือนการที่ เราเดิน เข้าไป ในถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่ง เดินเข้าไปแล้วสักพัก ทางออกก็ปิด เออทางที่เราเข้าอ่ะปิด แล้วเราก็ต้องไปเผชิญหน้าอยู่ในนั้นแบบงงๆนะคะว่าเฮ้ยอะไรวะ อยู่ดีๆก็ออกไม่ได้แล้วก็ค้างอยู่ในนั้นแล้วก็ ต้องเดินไปเรื่อยๆตลอดคือไม่มี คือไม่รู้ว่าจะต้องไปเจออะไร ไม่รู้ว่า จะมีวัน หายไหมไม่รู้ว่าจะมี คือยังไงบ้างอะ คือไม่รู้อะไรเลยค่ะรู้แค่ว่าเดินเข้าไปแล้วอยู่ดีๆทางออกมันก็ปิดเอ้ยทางเข้ามันก็ปิด แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโอเคจะเจออะไรนะคะ ซึ่ง spiritual awakening อะที่เรา ตีความมาได้สำหรับเรื่องของตัวเราเองนะ มันคือ การที่เราใช้ชีวิตมาจนโตได้ประมาณนึงนะคะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ เราก็รู้ว่าทุกเรื่องที่เรารู้เป็นเรื่องโกหก ทุกเรื่องที่เรารู้เป็นเรื่องโกหกแต่ เราไม่มีหลักฐานไป ชี้หน้าด่าคนที่โกหกเรามาก่อน นึกออกไหม เหมือนเรารู้ว่าโลกโกหกเรามาโดยตลอดทุกอย่างเลย แล้วมันเจ็บ ทุกคนเข้าใจไหมคะ แบบทุกคนเคยโดนใครโกหกไหม ทุกคนเคยโดนแบบ โดนหักหลัง โดนโกหกใช่ไหม เอาแค่เรื่องเดียวอะ ก็เจ็บมากพอแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าทุกเรื่อง คือคิดดูว่าแบบวันหนึ่งอะ สำหรับการตื่นรู้ของเรานะ เรารู้ว่า เฮ้ย ทุกเรื่องโกหกหมดเลยเหรอ แล้วมันเจ็บข้างในจิตใจ <laughs> มันเจ็บ มันไม่เชิงว่าแค้นอะ แต่ว่ามันแบบเหมือนเราจะไปหาใครมารับผิดชอบอะ ไม่ได้เลย เพราะว่าไม่รู้จะให้ใครมารับผิดชอบ แต่อยู่ดีๆก็รู้สึกเจ็บปวดกับการที่รู้สึกว่า โอเค โดนโกหกมาตลอดเลยนะคะ อันนี้เป็นความประสบการณ์ของเราเนาะ แล้วก็พอโดนโกหกอะ มันก็เลยรู้สึกกลัว กลัวทุกคนเลย กลัวไม่ใช่แค่คนทุกอย่างเลยในโลกนี้ เพราะว่าคิดดูว่าแบบคนที่โดนหลอกมาทุกเรื่องอะ แล้วเพิ่งรู้ความจริงอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็กลัวแบบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเลย เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ย เราจะไปทางไหนต่อ ถูกไหมคะ เพราะว่าในที่สุดเราก็รู้ว่า เฮ้ย สรุปที่ผ่านมาคือไม่มีอะไรจริงเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ ตรงที่ว่าเราเริ่มกลัว เริ่มแบบ ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง แล้วอย่างที่เราบอกเราเดินเข้าถ้ำมาแล้วใช่ไหม ถ้ำมันก็ปิดไปแล้วอะ เราก็แบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ได้แค่ว่าต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ ต้องอยู่ตรงนั้นต่อไป ซึ่งอย่างที่บอกว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นการที่เราเป็นการทำงานของ สปิริต สปิริต หรือว่า โลกวิญญาณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โลกมนุษย์เนี่ย โลกกายภาพของเราเนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยเข้าใจ สมองเราจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เฮ้ย ตอนนี้มันทำอะไรอยู่อะ มันรู้แค่ว่ามันกลัว มันเจ็บ แล้วมันไม่มีทางออก มันไม่มีอะไรเลย แล้วก็มันมืดไปหมด มันแบบ มันไม่มี มันไม่รู้อะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราต่อไป แล้วทุกอย่างที่เราคิดว่าเรารู้อะไรเงี้ย เราจะไปใช้ไอ้เรื่องเก่าๆที่เราเคยรู้อะมาแก้ปัญหามันก็แก้ไม่ได้ ประมาณว่าเราคือค้างอยู่ตรงนั้นเลย ประมาณนั้นอะค้างแบบจบตรงนั้นเลย ทีนี้มันก็จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับเราก็ คือไม่มีใครเข้าใจเราสักคนแบบ คือไอ้คำว่าไม่มีใครเข้าใจเราสักคนอะ ก็อย่างที่เราบอกว่า มันไม่มีใครแบบ เลยอะที่แบบเจอเรื่องเดียวกับเราหรือรู้สึกแบบเดียวกับเรา เลยสักคนนะคะ และตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยว่ามันคือการตื่นรู้หรืออะไรเราแค่รู้สึกว่า เฮ้ยอะไรไม่รู้อะ เอออะไรไม่รู้อะ แล้ว ชีวิตเรานะพังหมดเลยตอนนั้น เลิกกับแฟนนะคะคนก่อนแล้วก็ ย้ายบ้านย้าย ทีนี้ก็ที่ทำงานก็มีเรื่องกันแล้วเราก็ลาออกมา คือตอนนั้นเราแบบ คืองงไปหมดว่าเฮ้ยทำไมคือทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้แล้วชีวิตเราอะไม่เคยเป็นอย่างนี้ คือชีวิตเราอะไม่เคยแบบ ไม่เคยประมาณว่าอะไรวะมีเรื่องเยอะขนาดเนี้ยประมาณว่าไม่เคยมีอะไร เละขนาดนี้มาก่อนประมาณว่าเฮ้ยทำไมทุกเรื่อง มันต้องเกิดตอนนี้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราแก้ปัญหาพวกนั้นมาได้ยังไง ทั้งเรื่องย้ายบ้านแล้วต้องย้ายแบบภายในวันเดียวนะคิดดูคือใครเคยย้ายบ้านภายในวันเดียวไหม คือตอนนั้น แฟนเก่าเราทำร้ายร่างกายนะคะมีการทำร้ายร่างกายแล้วก็ มีการแบบโห abusive อะเออ abusive เยอะแยะ แล้วก็นั่นแหละคือต้องย้ายภายในวันเดียวแล้วก็ คือมันเจ็บปวดคือมันเจ็บปวดเพราะว่าอะไรอะแบบเหมือนตอนนั้นเราก็ รู้ด้วยว่าเออคือโลกทั้งโลกอะโกหกเรามาโดยตลอดอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนเป็นการรู้ที่ เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าเรารู้ได้ไง เราไม่สามารถไปเอาผิด ไปเถียงด้วยเหตุและผลตรรกะทางโลกได้เลยค่ะ แต่มันรู้ว่า นี่มันไม่จริงอะเออทุกคนเคยแบบดูหนังป่ะแล้วแบบ เหมือนกับมันก็จะมี เหมือนกับอาจจะฝันอยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็ คือรู้ตัวว่าเฮ้ยนี่มันไม่จริงอะ ประมาณนั้น แล้วเสร็จช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราแบบโหโคตร dark แบบคือ แบบ อยู่แต่ในห้องอะเออแล้วก็รู้สึกไม่มีทางออกไม่มีอะไรเลย คือเหมือนทุกอย่างมันจะแบบต้องตายไปหมดเลยคือเรื่องที่เรารู้มาทั้งหมดเราจะต้อง คือมันจะต้องเหมือนกับ reverse ใหม่อะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ใช้คำถูกไหม แล้วเสร็จอะมันก็จะมี stage ต่างๆเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำแยกอีกคลิปนึงดีกว่าเพราะว่า ไอ้นั้นอะมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ไม่ได้มาจากตัวเราเพราะว่าส่วนมากอะเราไม่ค่อยทำสคริปต์นะคะเราไม่ชอบทำสคริปต์ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรามาพูดแบบสคริปต์อะคือทุกคนก็ไปหาอ่านที่อื่นได้อยู่แล้วไหมเออคือเราอยากพูดในสิ่งที่เราเจอมากกว่า แล้ว เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มชินกับความเจ็บปวดที่เราเจอ จนมันไม่เจ็บแล้ว จนมัน มันไม่เจ็บแล้วอะ มันอยู่ดีๆมันก็ เห็น เขาเรียกว่า เห็นโลกอีกมุมมองนึงแล้วกันที่เราไม่เคยมองแบบนี้มาก่อน เราไม่เคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เคยมองโลกในแบบที่แบบว่า จริงๆแล้วเราแค่เกิดมาเราไม่ต้องทำอะไร ไม่เชิงว่าไม่ต้องทำอะไร ประมาณว่า เราเห็นว่าจริงๆอะเราไม่ใช่ แบบทางของมนุษย์อะ แต่เราคือทางของอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น มันคือเหมือนกับ สมมุติเราเกิดมาใช่ไหม แล้วเราโดนสอนด้วยระบบของมนุษย์มา ซึ่งจริงๆแล้วอะ เราเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราจะต้องโดน สอนอีกแบบนึง อีกระบบนึง เพราะว่า เราอะไม่ใช่แบบ มนุษย์ 100% อะ แต่เราอะโดนโกหกมาว่าโอเค อันเนี้ยคือความเป็นมนุษย์นะ แต่ที่จริงแล้วอะ เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า เราไม่ใช่แบบ อะไรอย่างนั้นอะ ซึ่งใครไม่ตื่น ใครที่ไม่เจอแล้วฟังเรื่องเราไม่เข้าใจนะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะเริ่มความเจ็บใช่ว่าจะหนีมันไปทำไมอะ เพราะว่ามันหนีไม่ได้ อย่างที่เราบอกว่าเราเข้าถ้ำไปแล้ว เรา มีหน้าที่เดินหน้าอย่างเดียว ประตูทางเข้าก็ปิด แล้ว คือยังไงเราก็ต้องอยู่ในนั้น แล้วเราออกไม่ได้นะคะ จนกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นความ ประสบการณ์ส่วนตัวของเราในการตื่นรู้ของเราเองนะคะ ซึ่งสำหรับเรานะ เรายังเชื่อว่า คือกระบวนการเรายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ อาจจะอยู่ stage ประมาณ6อะไรเงี้ย คือมันจะมี7 stage ซึ่ง7 stage เนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่ไปหาอ่านได้ทั่วไป7 stage ของการตื่นรู้ แต่เราสำหรับเราเรารู้สึกว่าอันเนี้ยอยู่ stage ที่6นะคะ ก็ ทุกคนก็ลองเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปดูกับตัวเองดู แล้วก็จะได้รู้ว่าโอเค สิ่งที่ทุกคนกำลังเจอเนี่ย คนอื่นๆเขาก็เจอเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ ในช่วงเนี้ยให้รักตัวเองเคารพตัวเองให้มากที่สุด รักตัวเองคือใจดีกับตัวเองอะคือสมมติว่าเราเหนื่อย คือเราก็ไม่ต้องแบบ บังคับตัวเองอะไรมาก เข้าใจไหม เหมือนเราลอง treat ตัวเองอะค่ะ ให้เหมือนกับคนใหญ่คนโตอะคนใหญ่คนโตที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าด่าเขา เราไม่กล้าด่าเขา เราไม่กล้าขัดเขา เราไม่กล้าไปอะไรกับเขาเยอะ เราให้ privilege เขาอะเราเอาสิ่งเนี้ยมาให้กับตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ จริงๆเราต้องให้ตัวเองตลอดไป privilege ต่างๆที่เราคิดว่าคนอื่นสมควรได้รับอะการพูดจาดีๆ การ เอาอะไรความสะดวกสบายหรืออะไรต่างๆที่เราเห็นว่าคนแบบอื่นเขาได้รับอะเราต้องให้ตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่า เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องดูแลที่สุดแล้ว ไม่ใช่คนอื่นเนาะ ก็พูดจากับตัวเองดูดี อย่าไปแบบ เยอะกับตัวเอง อย่าไปแบบเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนั้น มึงต้องทำอย่างนี้ มึงต้อง คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราจะต้องช้าลงนิดนึงนะคะ เพื่อที่ เราจะได้ มันจะได้เร็วขึ้นอะกระบวนการมันจะได้เร็วขึ้น วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ